สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของการแก้สมการนะคะในแบบฝึกหัด สามจุดสอง คควายนะคะก็โจทย์เขาบอกมาว่านะเป็นข้อที่หนึ่งใหญ่นะคือว่านะคะจงแก้สมการต่อไปนี้โดยใช้ความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสองนะคะข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ x กำลังสองบวก ยี่สิบหก x บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยเท่ากับศูนย์เนาะก็เป็นสมการนะคะกำลังสองตัวแปรเดียว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้นะคะความรู้เรื่องของอ่า เขาบอกให้ใช้เป็น กำลังสองสมบูรณ์เนาะและก็เป็นผลต่างของกำลังสองนะคะทีนี้นะคะเรื่องนี้ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะได้ยังไงเอ่ย ก็คือเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าอย่างเช่นอันนี้นะก็จะได้เป็น x กำลังสองอย่างเงี้ย แล้วก็บวกกับสอง นะคะสองหน้าหลังเนี่ยทำให้ได้อยู่ในรูปแบบนี้ค่ะหน้ากำลังสองแปลว่าหน้าของเราตรงนี้เราจะได้เป็น x ละเราอาจจะโน้ตไว้ก็ได้อะอย่างเช่นข้อนี้ ครูให้ อ่านอหนูนะคะแทน x แล้วกันทีนี้เราจะมาหาลอลิงนะคะก็หน้าเราก็ใส่ละสองคูณกับ x หลังแล้วหลังเป็นอะไรล่ะตรงนี้ต้องเติมอะไรเอ่ยถึงได้เป็นก้อนก้อนนี้ให้ได้เป็น ยี่สิบหก x ดังนั้นตรงนี้ต้องคูณด้วยสิบสามใช่ไหมคะเพราะสองคูณสิบสามตรงนี้เป็นยี่สิบหกเนาะคูณ x ก็เป็น ยี่สิบหก x แบบเนี้ย อ่ะก็คูณสิบสามทีนี้เราก็ได้หลังละเห็นไหมอยู่ในรูปแบบเนี้ยสองหน้าหลังเราได้หลังละหลังครูได้เป็นสิบสามอ่าทีนี้ครูก็ บวกกับ เขาให้บวกกับอีกหลังกำลังสองเนาะก็คือบวกกับสิบสามกำลังสองแบบนี้ค่ะ นี่สิบสามกำลังสองแบบนี้ ทีนี้นะทุกคนคือสิบสามยกกำลังสองเนี่ยมัน มันมันไม่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะมันไม่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าถ้าเราบวกเขาเขามานะเราก็ต้องลบเขาทิ้งแบบเนี้ย มันก็จะตัดกันได้เลยนะคะมันก็หายไปนะคะและอย่าลืมโพสต์สุดท้ายก็คือบวกกับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแบบนี้ค่ะแล้วก็เท่ากับศูนย์ โอเคนะเราก็จะได้แบบนี้คือการใช้กำลังสองสมบูรณ์ช่วยนะคะตรงนี้นะคะเราได้หน้าหน้าแล้วเนี่ย แล้วก็ได้หลังแล้วนี่ นะคะได้หลังแล้วก็คือมีหน้ากำลังสองบวกกับสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะแล้วก็เข้ามาสูตรนี้เลยค่ะก็จะได้หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะหน้าก็คือ x หลังก็คือสิบสามอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบสิบสามกำลังลบสิบสามกำลังสอง สิบสามกำลังสองคือเท่าไหร่เอ่ย สิบสามกำลังสองถ้าจำไม่ได้ก็คูณกันเลยค่ะสิบสามคูณกับสิบสามอันนี้คูณเก้าได้สามอันนี้ได้สามอันนี้ได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนาะ นี่ ก็เขียนเลยค่ะหนึ่ ร้อยหกสิบเก้า นะคะ บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เท่ากับ ศูนย์ แบบนี้ ก็จะได้เป็น x บวก สิบสาม นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง ตรงนี้นะคะ รวมกันก็ได้เป็นลบสี่เท่ากับ ศูนย์ แบบนี้ ทีนี้นะคะ เราต้องการทำให้อยู่ในรูปของอ่าผลต่างกำลังสองนะคะ ทุกคน อ่า เราก็สามารถทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้ก็คือ สี่เนี่ยสามารถทำเป็นกำลังสองได้ก็คือ สอง ยกกำลังสองแบบนี้ค่ะ เท่ากับศูนย์ อ่า ทีนี้พอมาผลต่างกำลังสองนะ ต้องรู้สูตรนะ ผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแบบนี้ค่ะ ก็เท่ากับหน้าบวกหลังนะคะ คูณกับหน้าลบหลังแบบนี้ เราก็จะได้ก้อนก้อนนี้นะคะ คือหน้า ส่วนก้อนก้อนนี้คือหลังนะคะ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ ก็เป็นหน้านะคะ บวกหลังคูณกับหน้านะคะ ลบหลังค่ะ เท่ากับศูนย์ ก็ได้ผลลัพธ์เป็น x บวกกับ สิบห้า นะคะ คูณกับ x บวกกับ สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับศูนย์ ทีนี้เราก็แก้สมการเลยนะคะ ก็จะได้ดังนั้น x บวก สิบห้า ของเราเนี่ย เท่ากับศูนย์ หรือ x บวก สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับศูนย์ ก็จะได้เป็น x เท่ากับลบ สิบห้า หรือ x เท่ากับลบ สิบเอ็ด นั่นเองเนาะ ย้ายข้างไป แปลว่าคำตอบของสมการนะคะ มีทั้งหมด สอง ค่าก็คือลบ สิบห้า และก็ลบ สิบเอ็ด นั่นเองเนาะ ก็ตอบได้เลยนะคะ ก็ตอบโอเคนะคะ ข้อหนึ่งเรียบร้อย ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สองได้เลยค่ะ อ่ะ มาต่อกับข้อที่สองนะคะ ก็อันนี้จะเห็นว่าต่างจากข้อแรก เพราะว่าตรงนี้เป็นลบนะคะ ข้อนี้ก็เป็นสูตรผลต่างกำลังสอง ข้อนี้ก็คือใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ แต่ว่าเป็น อ่า เป็นการลบกันของกำลังสองสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ค่ะ ก็จะได้สูตรก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้ คือเราต้องทำให้อยู่ในรูปแบบนี้นะคะ เราก็มาเช็คเลยนะคะ ก็อันนี้คือ y กำลังสองอ่ะได้หน้าแล้ว นี่นะคะ ครูให้นอหนูนะคะ ก็คือหน้า แล้วก็ลบสองหน้านะคะ หลังทีเนี้ยต้องเติมหลังนะคะ หลังเป็นอะไรเอ่ยนะคะ สองคูณอะไรนะคะ ได้เป็น เก้าสิบแปด y ก็คือจะเห็นว่า สอง คูณกับ สี่สิบเก้า นะคะ หรือว่าเราลองเอามาหารก็ได้นะ เนี่ยมันก็จะได้ว่าผลลัพธ์ก็คือเป็น สี่สิบเก้า ดังนั้นหลังของเราก็คือ สี่สิบเก้า ค่ะ นี่ครูก็จะได้หลังละ คือยึดเลยว่าเป็น สี่สิบเก้า นะคะ ทีนี้พอเราหลังแล้วเราได้หลังเราก็อย่าลืมนะคะ ตามสเต็ปเราก็บวกกับหลังกำลังสอง ดังนั้นก็บวกกับหลังกำลังสองแบบนี้ นี่นะคะ เราได้ในรูปของอ่ากำลังสองสมบูรณ์แล้ว อย่าลืมนะคะว่า สี่สิบเก้า ยกกำลังสองเนี่ยมันไม่ใช่ได้เท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะ ดังนั้นเราต้องลบออกก่อน นี่ลบออก พอบวกเขาเข้าก็ลบเขาออกมันจะตัดกันได้พอดี และอย่าลืมบวกกับพจน์สุดท้ายก็คือ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ เท่ากับศูนย์แบบนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะดูในวงเล็บนะ เราได้หน้าแล้วนี่ก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้า แล้วก็หลัง แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองแบบนี้ค่ะ ก็ตามสูตรเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นหน้าลบหลังนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลบนะคะ สี่สิบเก้า นะคะ ยกกำลังสองตรงนี้เราก็ต้องหาค่าออกมาเนาะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเก้า นะคะ คูณกับ สี่สิบเก้า ก็ได้เป็น สองพัน นะคะ สี่ร้อยหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็บวกกับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก แบบนี้ค่ะ เท่ากับศูนย์ ทีนี้เราก็หาค่าออกมานะคะ สองตัวนี้รวมกันนะคะ ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็หาออกมาเลยค่ะ ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ ก็เป็นลบ ยี่สิบห้า เนาะ นี่ เท่ากับศูนย์ ทีนี้ก็ทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนะคะ ผลต่างกำลังสอง พจน์พจน์นี้นะคะ เป็นกำลังสองแล้ว ต่อไป ยี่สิบห้า ทำเป็นกำลังสองก็ได้เป็น ห้ากำลังสองค่ะ เท่ากับศูนย์ นี่เราก็จะได้หน้านะคะ แล้วก็หลังแล้วนะคะ ได้หน้าแล้วก็ได้หลังแล้ว แล้วเราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ ก็เป็น อ่า หน้านะคะ จากสูตรผลต่างกำลังสองเนาะ หน้าบวกหลังนะคะ คูณกับหน้านะคะ ลบหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็หาค่าออกมาก็จะได้เป็น y นะคะ ลบกับ สี่สิบสี่ คูณกับ y ลบกับ ห้าสิบสี่ นะคะ เท่ากับศูนย์ แบบนี้เลย ดังนั้นนะ เราก็สามารถที่จะหาค่าตัวแปร y ได้เลย ก็ดังนั้น y ลบ สี่สิบสี่ เนี่ย เท่ากับศูนย์ หรือนะคะ y ลบกับ ห้าสิบสี่ นะคะ เท่ากับศูนย์ ก็ย้ายข้างไปก็จะได้เป็น y เท่ากับ สี่สิบสี่ หรืออันนี้ย้ายข้างไปก็ y เท่ากับ ห้าสิบสี่ นะคะ ดังนั้นคำตอบของสมการนะคะ ก็มีสองคำตอบก็คือ สี่สิบสี่ กับ ห้าสิบสี่ นั่นเองเนาะ ก็ตอบได้เลยค่ะโอเคนะคะ สำหรับข้อที่สองก็ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อถัดไปนะคะ ทุกคนคือข้อที่สามได้เลยค่ะ อ่าข้อที่สามนะคะจะเห็นว่าข้อที่สามสมการฝั่งขวานี่ยังไม่เท่ากับศูนย์เนาะก่อนอื่นเราต้องย้ายมาก่อน เนี่ยย้ายอ่า หกสิบ z มาก่อนนะครูก็ขอเรียงกันเลยนะคะเรียงใหม่เลยก็เป็นลบ หกสิบ z นะคะบวกกับ เจ็ดร้อยห้าสิบหก แบบนี้เรียงตามดีกรีนะก็ทำให้อยู่ในรูปของอ่า กำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมก็เป็นหน้าลบหลังใช่ไหมคะทั้งหมดยกกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบเนี้ย อันเนี้ยเราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองเนี่ยเราได้หน้าแล้วอ่ะครูให้ เขียนโน้ตไว้หน่อยนะคะเขียนโน้ตไว้หน่อยอันนี้ก็คือ z แล้วก็ลบสอง หน้าหลังนะคะตรงนี้ต้องเติมอะไรเอ่ยถึงคูณกันได้ หกสิบ z มีสองแล้วต้องคูณด้วยอีกสามสิบนะคะแปลว่าหลังเนี่ยก็คือสามสิบเนาะก็เติมเลยค่ะแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองเนี่ยพอได้หลังแล้วแล้วก็ปิดไว้ปิดไว้ นี่พอบวกสามสิบเข้าก็ต้องลบสามสิบออกนะคะเพราะว่า มันไม่มีในสมการเนาะเราเพิ่มเข้ามาเฉยๆถ้าเพิ่มก็ต้องลบออกทีนี้ก็อย่าลืมนะคะไปบวกกับเจ็ดร้อยห้าสิบหกค่ะเท่ากับศูนย์ ทีนี้นะคะก้อนก้อนนี้เราได้ ตามสูตรแล้วเนี่ยหน้ากำลังสองลบสองหน้า หลังนะคะบวกหลังกำลังสองเราก็รวบเลยหน้าลบก็ได้เป็นหน้าลบกับหลังนะคะทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับสามสิบยกกำลังสองก็ได้เป็นเก้าร้อยนะคะเก้าร้อยแล้วก็บวกกับเจ็ดร้อยห้าสิบหกค่ะเท่ากับศูนย์แล้วก็หาค่าออกมาเลยนะคะนี่ เก้าลบเก้าร้อยบวกกับเจ็ดร้อยห้าสิบหกนะคะก็ได้เป็น อ่าลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะทุกคนนี่เท่ากับศูนย์ก็ทำให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยทำเป็นกำลังสองก็คือสิบสองกำลังสองค่ะเท่ากับศูนย์เราก็จะได้พจน์เป็นพจน์หน้านะคะนี่เป็นพจน์หน้าแล้วก็พจน์หลังแบบนี้ก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองเลยนะคะก็คือหน้านะคะบวกหลังคูณกับหน้านะคะลบหลังนั่นเองเนาะเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็นตรงนี้ก็จะได้เป็นลบสามสิบบวกกับสิบสองก็ได้เป็นลบอ่าสิบแปดนะคะส่วนตรงนี้ก็จะได้เป็น z ลบสามสิบลบสิบสองก็ได้เป็นลบสี่สิบสองนั่นเองเนาะก็เท่ากับศูนย์ก็สามารถหาค่า z ออกมาได้เลยก็ดังนั้นนะคะ z ลบสิบแปดค่ะเท่ากับศูนย์หรือ z ลบสี่สิบสองค่ะเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็น z เท่ากับสิบแปดนะคะหรือ z เท่ากับลบสี่สิบสองย้ายไปก็เป็นสี่สิบสองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าคำตอบของสมการนะคะมีสองจำนวนก็คือมีสิบแปดกับสี่สิบสองนั่นเองเนาะก็ตอบเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับข้อที่สามก็ประมาณนี้นะคะทุกคนต่อไปนะคะไปดูข้อถัดไปได้เลยค่ะข้อที่สี่นะ